สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง1 Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
วันนี้ถ้าคุณเป็น SME อาจกำลังเผชิญศึกที่ไม่แฟร์ คู่แข่งคือบริษัทยักษ์ใหญ่ มีทุน มีทีม และมีเทคโนโลยีที่คุณเอื้อมไม่ถึง แต่ถ้าจะบอกว่าตอนนี้มีหมัดลับที่ทำให้คุณชกข้ามรุ่นได้จริงล่ะ หมัดลับที่ชื่อว่า Generative AI เครื่องมือที่ช่วยลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และทำให้ SME สร้างสรรค์สิ่งที่เมื่อก่อนต้องใช้เงินและคนมหาศาล นี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมที่จะปลดล็อกพลังให้คุณแข่งขันกับยักษ์ใหญ่ได้อย่างเท่าเทียม มาดูกันว่าคุณจะใช้ AI เพื่อชนะในเกมธุรกิจที่โหดที่สุดในยุคนี้ได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเรียกว่ายุคทองเลยก็ได้นะคะสำหรับธุรกิจเล็กๆ SME เพราะว่ามีเครื่องมืออย่าง AI เข้ามาช่วยให้เราสามารถเริ่มต้นแล้วก็แข่งขันกับรายใหญ่ ๆ ได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องนี้เลยว่า AI โดยเฉพาะพวก Generative AI เนี่ยจะเป็นเหมือนอาวุธลับให้ SME ชกข้ามรุ่นได้อย่างไง เราจะกลั่นเอาข้อมูลเชิงลึกกับแนวทางปฏิบัติที่น่าสนใจมาคุยกันค่ะ เป้าหมายก็คือให้เห็นภาพชัดๆ มีขั้นตอนที่จับต้องได้ แม้ว่าทรัพยากรอาจจะจำกัดนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยทำไมตอนนี้ AI ถึงสำคัญมากๆ เป็น game changer สำหรับ SME ขนาดนั้นเลยคะ
ครับ มันเป็นโอกาสจริง ๆ ครับ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ตัวเลขก็มีสนับสนุนนะ อย่างรายงานจาก Salesforce เนี่ยเขาบอกว่า AI ช่วยลดต้นทุนได้20-40%เลยนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มรายได้ได้อีกตั้ง 30%
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วที่น่าสนใจในบ้านเรานะ ผลสำรวจ SME ไทย100กว่ารายเนี่ย พบว่า 90%เลยที่ใช้ AI แล้วเห็นว่ารายได้เพิ่มขึ้นจริง ๆ แล้วก็กว่า 70%ก็เริ่มทดลองใช้กันแล้ว คือมันแสดงว่าตื่นตัวกันมาก แล้วก็เห็นผลจริงด้วยครับ
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าใครไม่เริ่มตอนนี้ก็อาจจะเสี่ยงตามหลังคู่แข่งได้เลย แต่การจะเริ่มเนี่ยไม่ใช่แค่เห็นเขาทำแล้วกระโดดตามไปเฉยๆใช่ไหมคะ มันต้องมีหลักการสำคัญอะไรที่ SME ควรจะยึดไว้บ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ คือข้อแรกเลยนะสำคัญสุดๆ เริ่มจากปัญหาธุรกิจครับ business pain point ไม่ใช่เริ่มที่ตัวเทคโนโลยี ต้องถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ ปัญหาอะไรที่มันกวนใจเราอยู่ทำให้เสียเวลาหรือเป็นคอขวดของธุรกิจ แล้วค่อยมองหาว่า AI จะมาช่วยแก้ตรงนั้นได้ยังไง
อ๋ เข้าใจเลยค่ะ คือแก้ปัญหาที่มีอยู่จริง ๆ ไม่ใช่หาเรื่องใช้ AI ไปเรื่อยๆ แล้วหลักการข้อต่อไปล่ะคะ ถ้าเราเป็น SME เนาะ ทรัพยากรจำกัดจะเริ่มยังไงดี
นั่นแหละครับ คือหลักการข้อ 2 ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ให้เต็มที่ ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรใหญ่โตเลยครับ เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือ AI ดีๆ ที่ฟรีหรือราคาเข้าถึงง่ายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ทั้ง ChatGPT Claude หรือแม้แต่เครื่องมือที่เราคุ้นๆกันอย่าง Canva Google Workspace ก็มีฟีเจอร์ AI เสริมเข้ามาเยอะแล้ว หรือจะหาพาร์ทเนอร์ข้างนอกมาช่วย ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
อืแปลว่าเรื่องเครื่องมือเนี่ย อุปสรรคลดลงไปเยอะเลย แต่เรื่องคนล่ะคะ อันนี้สำคัญแค่ไหน
อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ คือหลักการข้อ 3 คนกับวัฒนธรรมคือหัวใจเลย ต้องสร้างทัศนคติที่แบบเปิดรับ กล้าลอง กล้าเรียนรู้ พัฒนาทักษะทีมงานหรือ upskill reskill แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือต้องมีกรอบธรรมาภิบาล AI หรือ AI governance ครับ
AI governance หมายถึงยังไงคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ก็คือเหมือนตั้งกฎเกณฑ์ง่าย ๆ ก่อนครับ เช่น ข้อมูลลูกค้าส่วนไหนที่ AI ห้ามเข้าถึง หรือใครบ้างมีสิทธิ์ใช้ AI ตัวไหนได้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะตามมา นั่นคือข้อ 4 ครับ เตรียมข้อมูลกับโครงสร้างพื้นฐาน คือข้อมูลต้องมีคุณภาพดีหน่อย เข้าถึงง่าย ไม่กระจัดกระจาย ส่วนโครงสร้างพื้นฐานอย่างระบบคลาวด์เดี๋ยวนี้ก็ยืดหยุ่นมากครับ SME อาจจะได้เปรียบด้วยซ้ำนะ
ได้เปรียบยังไงคะ
ก็ถ้าเพิ่งเริ่มหรือใช้ระบบคลาวด์แบบจ่ายตามที่ใช้จริง หรือ Pay as you go เนี่ย ก็ไม่ต้องลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์แพงๆ เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
อ๋อค่ะ พอเรามีหลักการแล้วเนี่ย การจะเอาไปใช้จริง ๆ มันมีระดับขั้นของมันไหมคะ หรือว่าต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ตูมเดียวเลย
มีครับมี เราแบ่งการพัฒนา AI ใน SME ง่ายๆ เป็น 3 ระดับก็ได้ครับ จะได้เห็นภาพค่อยๆ ไต่ระดับไป ระดับแรกเลยคือ Task Automation
Task Automation
ครับ ใช้ AI ทำงานเล็กๆ ซ้ำๆแทนคนไปเลย เช่นช่วยจดสรุปประชุม ทำเอกสารพื้นฐาน หรือทำแชทบอทตอบคำถาม FAQ ง่ายๆ เป้าหมายคือ ลดเวลา ลดงานที่ไม่ค่อยสร้างมูลค่าเท่าไหร่
อ๋อ เหมือนเป็นการเก็บ Quick Wins ก่อนเนาะทำให้คนในองค์กรเห็นประโยชน์เร็ว
ใช่เลยครับ พอเริ่มคุ้นเคยกันแล้ว ก็ขยับไประดับ 2 คือ process optimization
Process Optimization
อันนี้คือเอา AI ไปฝังในกระบวนการทำงานเลย หรือออกแบบ workflow ใหม่เลยก็ได้ เช่น ระบบดูแลพนักงานใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบ หรือจัดการออเดอร์ลูกค้าทั้งกระบวนการ หรือช่วยคัดกรองใบสมัครงานเบื้องต้น เป้าหมายคือเพิ่มประสิทธิภาพแบบเห็นได้ชัด ก้าวกระโดดขึ้นมาหน่อย
แล้วระดับสูงสุดล่ะคะ ที่จะทำให้เราชกข้ามรุ่นได้จริง
ก็คือระดับ 3 ครับ value creation
Value creation
อันนี้คือใช้ AI ทำในสิ่งที่เมื่อก่อนเราอาจจะทำไม่ได้ หรือสร้างคุณค่าใหม่ๆ ให้ลูกค้าไปเลย เช่น คาดการณ์แนวโน้มตลาดได้แม่นขึ้น ทำการตลาดที่แบบรู้ใจลูกค้าแต่ละคนเลย personalization หรือสร้างแดชบอร์ดอัจฉริยะให้ผู้บริหารตัดสินใจได้ดีขึ้น เร็วขึ้น เป้าหมายตรงนี้คือสร้างนวัตกรรม สร้างความได้เปรียบจริง ๆ ครับ
ฟังดูมีขั้นตอนชัดเจนดีจังเลยค่ะ แล้วถ้าจะเริ่มลงมือทำจริง ๆ ล่ะคะ มี roadmap หรือขั้นตอนแนะนำไหม โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นเลยที่สำคัญที่สุด
ครับ จุดเริ่มต้นสำคัญมากจริง ๆ ขั้นแรกสุดเลยนะครับ คือสร้างความตระหนักและก็กำหนดวิสัยทัศน์ awareness and vision คือผู้นำองค์กรต้องเข้าใจศักยภาพของ AI ก่อน แล้วก็ต้องผลักดันกำหนดทิศทางให้ชัดเจนว่าจะเอา AI มาเสริมกลยุทธ์องค์กรยังไง แล้วก็พร้อมสนับสนุนทักษายกรด้วย
อืม พอผู้นำเอาจริงแล้ว ขั้นต่อไปก็คือต้องรู้สถานะตัวเองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขั้นที่ 2 คือ ประเมินความพร้อม AI Readiness Assessment สำรวจตัวเองก่อนเลยว่าพร้อมแค่ไหน ทั้งเรื่องข้อมูล เรื่อง IT ทักษะคน วัฒนธรรมองค์กร การเงิน อาจจะทำเป็น checklist ง่ายๆ ให้คะแนนตัวเองดูก่อนก็ได้ครับ
แล้วพอรู้แล้วว่าเราพร้อมระดับไหน ก็ถึงเวลาเลือกว่าจะเริ่มทำอะไรก่อน
ถูกต้องครับ ขั้นที่ 3 อันนี้สำคัญมาก เลือก use case แล้วก็ตั้งเป้าหมาย คือให้เริ่มจากโครงการเล็กๆ ก่อน ที่แก้ปัญหาแบบก้อนกรวดในรองเท้านะครับ
ก้อนกรวดในรองเท้า
ครับ คือปัญหาเล็กๆ นะ แต่แบบมันน่ารำคาญ เจออยู่ทุกวัน เลือกอันที่แก้แล้วเห็นผลเร็วๆ high impact ความเสี่ยงไม่สูง low risk แล้วก็วัดผลง่ายๆ easy to measure เช่น อาจจะใช้ AI ช่วยตอบอีเมลลูกค้าเบื้องต้นก่อน หรือช่วยจัดตารางงานอัตโนมัติอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ฟังดูจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเริ่มทำไปแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามัน work ว่ามันคุ้มค่า เราจะวัดผล ROI จากอะไรได้บ้างคะ
เรื่องวัดผลหรือ ROI นี่สำคัญมากครับ ต้องคิดตั้งแต่แรกเลย เราดูได้หลายมิตินะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่ลดลง ชัดๆเลยเช่น เวลาที่พนักงานประหยัดไปได้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายตรงไหนลดลงไปบ้าง
นอกจากเรื่องประหยัดแล้วก็ต้องดูเรื่องการเติบโตด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องดูที่รายได้ ยอดขาย หรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นมาจากการใช้ AI แล้วก็อีกมิติที่อาจจะวัดยากหน่อย แต่สำคัญไม่แพ้กัน คือความพึงพอใจ
ความพึงพอใจ
ครับ ทั้งของลูกค้าที่อาจจะได้รับบริการที่ดีขึ้น เร็วขึ้น กับของพนักงานเองที่ได้ลดงานน่าเบื่อๆลงไป
แล้วในระยะยาวก็คือความสามารถในการแข่งขันที่เหนือกว่าเดิมด้วย
ถูกต้องครับ ความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ AI ช่วยให้เราทำได้เร็วขึ้น ปรับตัวได้ไวขึ้น แต่ทั้งหมดนี้เลยนะ คือต้องมี KPI ที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นทางเลย เพื่อที่เราจะได้ติดตามผลได้ และก็เป็นแรงจูงใจให้ทุกคนในองค์กรเห็นภาพความสำเร็จร่วมกันครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่า AI นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังจริง ๆ ที่เปิดโอกาสให้ SME อย่างเราๆเนี่ยแข่งขันได้จริง โดยอาจจะเริ่มจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว แก้ปัญหาที่มันเจ็บปวดจริง ๆ ก่อน แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาคน เตรียมข้อมูลให้พร้อม แล้วค่อยๆ ขยายจากการทำงานเล็กๆ ไปสู่การปรับปรุงกระบวนการ แล้วก็สร้างคุณค่าใหม่ๆ ที่แตกต่างออกมา
ครับผมก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในวันที่ AI มันช่วยงาน routine งานซ้ำๆหรือปรับปรุงกระบวนการได้ดีขนาดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือคุณค่าใหม่จริง ๆ ที่ธุรกิจขนาดเล็ก หรือ SME จะสร้างให้กับลูกค้าได้ แบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน แล้วก็อะไรคือทักษะหรือความเป็นมนุษย์ ที่จะยิ่งสำคัญและมีค่ามากขึ้นไปอีก ในยุคที่ AI เป็นผู้ช่วยเก่งๆ อยู่ข้างๆ เราแบบนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กด subscribe ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ